สวัสดีนะคะฟุกนะคะวันนี้ก็มีสบู่ดีๆแนะนำเป็นสบู่ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะคือสบู่เองอีกหนึ่งตัวที่จะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เลย นี่นะคะคือ Manala Gluta Arbutin White Strawberry Yogurt Soap นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสารเป็นสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ขาวนะคะ ตัวนี้ทำมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีกลูต้าอัลฟาอาร์บูตินนะคะ ช่วยให้ผิวเรากระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะ และที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากๆเลย ขนาด 100 กรัมนะคะ นี่ขนาดก้อนมีอย่างนี้นะคะ นี่อย่างนี้เลยนี่นะคะ คือขนาดของสบู่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะใช้ได้อาบได้ทุกวันทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวนะคะ ราคาขอโทษนะคะ ราคาตรงนี้ไม่จำไม่ได้เนาะแล้วก็ ตัวนี้นะคะ มีโยเกิร์ตนะคะทำให้ผิวของเราไม่แห้งนะคะ ไม่แห้งไม่กร้านนะคะ เต่งตึงนะคะ แล้วก็ ใสมากๆ แล้วก็ชุ่มชื้นเนาะทำให้ผิวเรามีออกซิเจนมากขึ้น อาบน้ำแล้วที่ทำให้ผิวเราอ่ะแบบว่าดูดซึมออกซิเจนได้มากขึ้นนะคะ ให้กลิ่นตัวหอมเหมือนโยเกิร์ตกับสตรอเบอรี่ผสมกันเนาะก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆสมูทตี้สตรอเบอรี่แต่จริงๆเป็นตัวนี้มันคือ Manala Gluta Arbutin White Strawberry Yogurt Soap นี่ก็คือตัวนี้เลย โอเคนะคะ ฝากสบู่ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ลองติดต่อสอบถามตามตัวแทนจำหน่ายได้เลยเนาะฝากไว้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะ